อ่าสวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoys Official ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับเกมมือถือตัวใหม่นะที่แหมผมรอมานานมากแล้วตั้งแต่เขาประกาศเปิดตัวบน Nintendo Switch เนาะกับ Pokemon Unite นะครับผม Pokemon Unite นะครับเป็นเกมแนว MOBA นะครับที่พัฒนาโดย TiMi Studio นะเขาเป็นสตูดิโอเดียวกันกับที่ทำ อาร์ โอ วี นะครับแล้วเขาเนี่ยจะอ่า Pokemon Unite เนี่ยก็จะออกมาเป็นยังไง ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นให้ดูนะ แต่ว่าผมจะมาแนะนำไกด์การเล่นเบื้องต้นนะเพราะว่าผมได้เล่นมาเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับเลเวลหกแล้วนะครับผมสิ่งที่ Pokemon Unite แตกต่างจากเกม MOBA เกมอื่นๆนะครับก็คือมันจะเป็นระบบการเล่น ถึงแม้ว่ามันจะมี สาม เลนเหมือนกันนะครับมี Pokemon สายนู้นสายนี้เหมือนกัน แต่ว่าระบบการเล่นของมันเนี่ยไม่ใช่การเดินหน้าตีป้อมสาด skill ใส่กันนะครับอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำไปทีละส่วนก่อนเนาะ อย่างแรกนะหัวใจสำคัญของเกม Pokemon Unite แน่นอนว่าต้องเป็น Pokemon นะครับผม Pokemon ทั้งหมดในเกมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า สายด้วยกันนะครับในตอนนี้นะก็ สายแรกนะครับ Supporter นะครับก็ตรงตามตัวก็คือสาย support สนับสนุนต่างๆ จะมีความสามารถในการช่วยเพื่อนนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตอะไรพวกนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างอ่าบิซซี่เนี่ยผมเจอบ่อยละมันสามารถ heal ได้นะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่ามาต่อกันอีกสายสายที่สองนะครับผม All Rounder อันนี้จะเหมือนกับ Fighter ในเกมอื่นนะครับคือมีความสามารถในการเข้าต่อสู้นะทำ damage ได้สูงมากในระยะประชิดนะครับแล้วก็มีพลังป้องกันสูงในระดับหนึ่งเลยเหมือน Fighter มัน top lane ในเกมอื่นๆนะครับผม Attacker เกมนี้เนี่ยเหมือนเขายุให้เราบวกกันเหลือเกินนะ Attacker จะเป็นสายที่มีตัวละครเยอะที่สุดในตอนนี้นะครับ โดย Attacker เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับอ่าเป็นสาย carry นะครับใน MOBA เกมอื่นง่ายๆเลยครับมีอ่าจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับอย่างเช่นปิกาจูตัวนี้เป็นต้นนะก็จะบอกเลยว่าเป็น range เป็น Attacker นะครับผม นี่ ต่อกันที่สาย Defender อันนี้ก็ตรงตัวครับสายถึกนะครับเป็นแบบเน้นพลังป้องกันถึกจัดเลยนะก็ Pokemon ที่เราคุ้นเคยกันนะครับคาบิกอนสโนแล็กซ์นะครับผมแล้วก็คาแม็กซ์นะฮะตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คาแม็กเลยมันมันชื่ออะไรนะผมจำชื่อมันไม่ได้ <laughs> คือ Pokemon ชื่อญี่ปุ่นกับชื่ออังกฤษมันไม่เหมือนกันไงเออถ้าผมอ่านชื่อตัวไหนผิดผมขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็สายสุดท้ายนะครับสาย Speedster นะครับผมอันนี้เนี่ยก็เป็นสายฟาร์ม Agility ครับก็คือสายเข้าป่านั่นเอง Pokemon พวกนี้เหมาะกับการฟาร์มป่าที่สุดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay อ่ะผมให้ดู skin นิดนึง skin เกมนี้น่ารักน่ารักมากน่ารักมากใครเป็นแฟนคลับ Pokemon ปิกาจูเดี๋ยวบอกเลยไอ้ปิกาจูเดี๋ยว skin มันเยอะมากนะอันนี้ มีมี skin ให้ดูไหม อ่านี่ครับ skin นี่เห็นไหมโอ้ดู น่ารักทุกอันอ่ะเออจริงใครใครเป็นสายแบบชอบ Pokemon แล้วชอบแบบเสียเงินกับ skin เนี่ยผมบอกเลยปิกาจูนี่แม่งตัวแรก <laughs> โดนแน่นอน อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ gameplay ก่อนนะครับผมผมขออนุญาตพาเข้าไปดูที่ practice area นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเล่นนะครับผม อ่ะผมจะเลือก Pokemon ของผมเป็นปิกาจูแล้วกันนะอืม อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเล่นยังไง อ่าในเกมหนึ่งรอบนะครับจะมีเวลาทั้งหมดสิบนาทีนะครับให้เราเล่นนะครับคือก็คือไม่มีไม่มีเลยเลยไม่มีมากไปกว่านี้นะครับผมสิบนาทีอ่ะเกมนี้จะไม่มี creep นะครับผมสังเกตว่าไอ้พวก monster Pokemon พวกนี้นะครับเวลาที่เรายิงต่อสู้ไปนะฮะเนี่ยอ่าเดี๋ยวดูนะ สมมุติถ้าเราฆ่ามันจนตายเนาะมันจะเป็นเหมือนกับ monster ป่าในช่วงแรกมันจะให้เรามา อ่าเราจะเหมือนเป็นเป็นการจับ Pokemon ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคะแนนนะครับสังเกตตรงนี้นะเนี่ยนี่ที่ผมจี้ให้ดูอยู่นะครับสองเต็มสามสิบก็คือ อ่าเราจะมีคะแนนอยู่สองคะแนนตอนนี้นะครับอันนี้จะเป็นเหมือนกับป้อมของเรานะอันนี้เป็นป้อมชั้นในนะครับอันนี้เป็นป้อมชั้นนอกสังเกตว่าจะมีอ่าพลังชีวิตอยู่แปดสิบหน่วยนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการฟาร์มกับไอ้พวก monster ป่าที่มันอยู่รอบๆพวกนี้ก่อนนะเพื่อสะสมคะแนนนะครับผมอ่านี้เป็น bot ศัตรูมาละ อ่าก็นี่เลยเล่นกันเหมือนกันกับอ่า MOBA เกมอื่นเลยครับผม เจอหน้ากันก็สู้กันตีสาด skill ใส่กัน skill ก็มี cooldown อะไรก็ว่าไปนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูนะครับตอนนี้คะแนนได้เจ็ดคะแนนละนะครับผม วิธีการเอาชนะในเกมนี้นะครับก็คือเอาคะแนนที่เรามีอยู่นะครับเดี๋ยวนะเห็นป้อมศัตรูฝั่งนู้นใช่ไหมอ่าดูนะฮะผมจัดการไอ้เซนิกาเมะก่อนนะมันบังอาจ เหิมเกริมกับ Pokemon ที่เป็นพระเอก วิวิเราเราจะตายแทนไหม <laughs> นี่ดูนะครับพอเรามาถึงปุ๊บเรากดชาร์จเอ้ยยังชาร์จไม่ได้ใจเย็นใจให้คนดูดู เอื้อตาย ถ้าตายนะครับสังเกตว่าถ้าตายเนี่ยไอ้สกอร์เรามันจะหายไปด้วยนะเออสกอร์เราจะหายไปด้วยนะครับก็ต้องระวังนะครับผม ฝั่งนู้นก็ Pokemon ศัตรูก็จะเก็บไปแทนนะครับ ช่วงแรกปิกาจูจะเป็น Pokemon ที่ต้องต้องฟาร์มนิดหนึ่งนะอ่ะมา บังอาจนักบังอาจฆ่าฉันฉันเป็นพระเอกเอาเว้ย สังเกตเลขด้านซ้าย ท้ายชื่อศัตรูนะครับสิบห้าแต้มก็คือฝั่งนู้นมีคะแนนอยู่สิบห้าแต้มนั่นเองนะ เราสามารถที่จะ สู้ให้ชนะนะครับแล้วก็เอาแต้มทั้งหมดของมันมาเป็นของเราได้นี่เลย นี่เห็นไหมครับ อืม สังเกตว่านะฮะ skill นะครับเวลาที่เลเวลเรา up เนี่ยจะมี skill ทั้งหมดสองแบบด้วยกันเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเป็น skill สายไหนมันจะมีความสามารถที่ต่างกันไปแต่ละ skill เดี๋ยวอันนี้ผมขอยกยอดไว้ต่อวิดีโอ ถัดไปนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดอธิบายในนี้เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ มาดูเรื่องสกอร์ป้อมกันต่อนะพอคุณมาถึงป้อมศัตรูปุ๊บกดชาร์จครับนี่ นี่ครับมันจะเป็นการเอาลูกบอลนะครับยัดลงไปในห่วงเหมือนกับโยนบาสเกตบอลอ่ะนะครับแล้วอ่าพลังชีวิตของ goal zone ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะลดลงนะครับถ้าเกิดทำลายได้จนหมดก็จะเป็นการทำลายป้อมออกไปนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบเกมนะครับผมอืม แบบนี้นะไม่มี creep ไม่มีออกของนะครับจะเล่นกันประมาณนี้นะอืม นะฮะ มาต่อกันที่ส่วนของโรทอมนะครับซึ่งเป็นเหมือนกับ Pokemon พิเศษถ้าให้ผมอธิบายง่ายมันคือ creep อ่ามันคือ Pokemon เขาเรียกอะไรอะ creep ป่าแบบพิเศษนะกันซึ่งถ้าเกิดเราไปฆ่ามันเนี่ยเราจะได้ความสามารถพิเศษในการต่อสู้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ Help your teammate defeat Rotom มาก็มาช่วยทีมในการจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนนะฮะมาอืม มาละสู้กันสู้กันอันนี้คิโตคังเงะนะครับ Pokemon ที่ทุกคนรู้จักกันดี อืม มา มา นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ความสามารถของเจ้าโรทอม ถ้าเกิดเราทีมเราเป็นฝ่ายฆ่าได้นะครับเนี่ย มันจะวิ่งมาที่ป้อมของศัตรูแล้วก็ทำลายการป้องกันของป้อมศัตรูออกนะครับ นี่อย่างที่เออร์บี้เขาอธิบายนะครับ เราจะได้ ยี่สิบ แต้มด้วยนะ ทีนี้พอทำลายความสามารถความอ่าทำลายการป้องกันของป้อมลง เวลาที่เราชาร์จบอลโจมตีปุ๊บ เห็นไหม ไม่ต้องรอเลยครับ คือเราสามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเอาโรทอมนะ ก็บอกทีมช่วยบอกให้ทีมมาช่วยเอา จะได้ได้เปรียบในการต่อสู้นั่นเองนะครับ อ่ะต่อกันที่อีกบทเรียนหนึ่งนะครับ ก็คือ Zapdos หรือว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นผมว่ามันน่าจะชื่อ Thunder เนาะมันก็อันนี้เนี่ยไอ Pokemon ในตำนานตัวนี้นะครับมันจะเหมือนกับบารอนใน League of Legends หรือว่าไอพวกอะไรอ่ะ พวกพวกไอตัวอะไรวะ ตัวอะไรใน อาร์ โอ วี ที่มันเป็นตัวใหญ่สุดอะที่ฆ่าแล้วเราจะได้ buff อะครับ ซึ่งอ่า Pokemon Unite เนี่ยจะมีตรงนี้นะครับที่มีความสามารถเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าความสามารถมันคืออะไรนะฮะ ก่อนอื่นก็ช่วยทีมก่อนเลยนะครับ ช่วยทีมในการเอาอ่า Thunder นะครับผม มา นี่ครับโจมตี Thunder ครับผม เมื่อ Thunder ตายแล้วทีมเราเป็นฝ่ายอ่าที่ครอบครอง Thunder นะครับ สังเกตว่านี่ครับ Gold Zone หรือว่าป้อมของฝั่งศัตรูเนี่ยจะถูกลดความสามารถลงทั้งหมดเลยทุกป้อมนะฮะ เอาแบบเข้าใจง่ายเลยนะครับ มันก็คืออ่าเหมือนกับโรทอมอะแต่ว่ามันมีไอโรทอมเนี่ยมันมันมีผลแค่ป้อมเดียวใช่ปะแต่ว่า Thunder เนี่ยมันทุกป้อมเลยครับ แล้วก็อยู่นานมากประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหม เราสามารถเข้ามาปุ๊บกดชาร์จตุ้มเรียบร้อย คือมันทำให้ทีมเราได้เปรียบอย่างมากจริงๆ ในการดันป้อมนะแล้วก็ดันเลนเพื่อจบเกมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ เหมือนกับบารอนใน League of Legends นะครับ คือถ้าเกิดว่าทีมมีโอกาสได้ได้เปรียบก็มาเอาแล้วครับ เราจะสามารถชนะเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเองกับ Zapdos หรือว่า Thunder นะครับผม ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดถามว่ามีระบบ rune หรือว่า spell แบบเกม อาร์ โอ วี หรือเกม แอล แอล Wild Rift Mobile เกมอื่นๆไหมคำตอบก็คือมีนะครับผมมาเริ่มกันที่ Battle Item ก่อนเลย Battle Item เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนกับ Spell นะครับใน อาร์ โอ วี แบบพวก Flash พวกอะไรอ่ะ ผมจำชื่อ Spell ใน อาร์ โอ วี ไม่ได้แล้วว่าไอ้พวกที่แบบหยุดป้อมพวก Heal อะไรประมาณนี้ครับ ก็นี่เลยเหมือนกันนะครับเราจะสามารถปลดล็อกได้เมื่อ Trainer Level ถึงระบบที่กำหนดนะฮะ อย่าง Potion นะเมื่อกดใช้ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผม ยา X Attack นะเมื่อกดใช้จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นชั่วคราวนะครับผม X Speed เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่เลย Full Heal ฟื้นเลือดจนเต็ม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เลือกอะไรไปก็ เลือกให้ดีนะครับผมแต่เห็นว่าตอนนี้เนี่ย meta ของมันจะเป็น Eject Button เนาะซึ่งมันเอาไว้อืม ไว้ไว้ Flash เหรอ ใช่ไหม Quickly move your Pokemon in the designated direction ผมว่าน่าจะเป็นเป็นเหมือนกับ Flash อะเออเห็นว่าอันนี้เนี่ยอ่า Eject Button คือ meta ตอนนี้อยู่นะครับผม มาในส่วนของ Held Item Held Item อันนี้เนี่ยมือหรือว่าแปลไทยจะเป็นไอเทมที่ถืออยู่ อันนี้จะเป็นเหมือนกับ rune นะครับผมซึ่งเราสามารถอัปเกรดได้นี่เลย ยังไม่ได้ต้องปลดล็อกตอนเลเวลเก้านะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมดูอันนี้คือระบบ rune ของ Pokemon Unite นะครับผม แล้วก็มีอะไรไหมไม่มีนะ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น spell นะ Battle Item คือ spell นะครับ แล้วก็ Held Item ก็คือ rune ใน Pokemon Unite ประมาณนี้นะครับผมทำความเข้าใจแบบง่ายๆเนาะเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกในวิดีโอตัวต่อไปกันอีกทีหนึ่งนะฮะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้เล่นมือใหม่อาจจะต้องรู้นะครับก็คือ skill แล้วก็ความสามารถของ Pokemon แต่ละตัวนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเนาะในช่วงอ่าใน gameplay เมื่อกี้นะครับคือเมื่อ Pokemon เราเนี่ย up level จนถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีการแปลงร่างนะครับยกเว้นเอพิกาจูมันไม่ยอมแปลงร่างอยู่แล้วนะครับซึ่งเมื่อพอแปลงร่างปุ๊บเนี่ยเราจะได้ skill มาใหม่นะครับสอง สอง สองชุดนะครับซึ่งเราจะเลือกได้ว่าเราจะให้ skill นี้มันไปทางไหน อย่างเช่นปิกาจูนะครับ Thunder Shock พอถึงเลเวลสี่เราจะสามารถเลือกได้ว่าจะไปเล่นสาย Electro Ball นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนไปเป็น Thunder นะครับผมความสามารถของ skill แต่ละ skill ก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าอยากจะให้ Pokemon เรารอบนั้นนะบิวไปเป็นสายไหนดี จะช่วยเพื่อนไหมหรือว่าจะโจมตีเอาไว้สุดไปเลย หรือจะ balance อยู่ตรงกลางระหว่างตีกับป้องกันก็แล้วแต่ ส่วน passive ของ Pokemon แต่ละตัวจะติดตัวเหมือนกันนะครับก็จะทำงานเหมือนเกมอื่นเลยคือ ติดตัวไม่ต้องอ่าไม่ต้องกดใช้ แล้วก็ Ultimate จะมีแบบเดียวนะไม่ได้มี สอง แบบเหมือน skill Active เนาะอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกความสามารถของ Pokemon แต่ละตัวในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ทำได้เล่นนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสิ่งที่มือใหม่ Pokemon Unite ทั้งหมดควรรู้นะครับ ผมว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเกม MOBA เกมอื่นๆในตลาดเนาะไม่ว่าจะเป็นพวก ROV LL Wild Rift นะ อ่าพอสมควรแหละ คือใช้เวลาเรียนรู้นิดนึงถึงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็รูปแบบ gameplay มันจะต่างจากเกมอื่นๆด้วย แต่ใครที่เป็นสาวก Pokemon เนี่ยผมบอกเลยคุณคุณจะรักเกมนี้เลยนะครับ ช่วงแรกก็จะมี Pokemon จากอ่าหลาย ๆ ภาคนะมาผสมผสมกันไปก่อน แล้วก็คิดว่าตัวใหม่ๆอาจจะตามเข้ามาในอนาคตนะครับผมใน patch ต่อๆไปเด้อ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่มือใหม่ควรรู้ใน Pokemon Unite อันนี้ผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองนะ ผมว่าหลายคนอาจจะรู้แล้วหรือว่าเออเฮ้ยพี่มันเป็นแบบนู้นแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แต่ว่านี้ผมรู้สึกว่ามือใหม่เนี่ยคือผมเพิ่งโหลดเกมนี้มาเล่นวันแรกผมรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ ต้องรู้อ่ะเออต้องต้องรู้จริงๆถึงจะเล่นเกมได้สนุกขึ้นแล้วก็อ่าช่วยเหลือทีมได้มากที่สุดนะฮะ โอเค ถ้ามีโอกาสผมน่าจะกลับมาทำวิดีโอ Pokemon Unite ต่อนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตในช่องอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่ชื่นชอบผลงานของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดวิดีโอ ข้อมูลข่าวสารเกมดีๆ แล้วก็ไกด์การเล่นเกมดีๆ จากผม The Yoice Official นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ไปเล่น Pokemon ต่อนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า วันนี้สวัสดีครับ